สี่สามสอง
สวัสดีค่ะ ตาวฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้ตาวพามาดู เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ อีกคันหนึ่งแต่คันนี้เป็น body kit นะ ไม่ใช่ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แท้ เดี๋ยวมาดูว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างเลย คันนี้รถเดิมมันเป็นสปอร์ตขับเคลื่อนสี่ล้อราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไม่รวมชุดแต่งทั้งคันนะ คันนี้เปลี่ยนอะไรกันบ้าง จากด้านบนเลย เปลี่ยนฝากระโปรงใหม่เป็นฝากระโปรงของเชอร์บี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นงานหล่อใหม่ทั้งหมดนั่นเองนะคะ รูทางด้านหน้านี่ระบายลมได้นะ สามารถระบายลมเพื่อไปปล่อยข้างด้านข้างนั่นเองนะคะ ส่วนกระจังหน้าใหม่ กระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าของ Raptor เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ของอเมริกานั่นเอง จะหน้าใหญ่ขึ้นมามากๆเลยทีเดียวนะ ส่วนทางด้านล่างนะคะ ตัวสเกิร์ตข้างหน้า ตัวนี้ก็ใส่ใหม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นงาน มาทั้งเซตเลยนะคะสำหรับตัวนี้นั่นเอง ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้านำเข้านะคะ เป็นไฟแบบ โปรเจคเตอร์นะคะ โปรเจคเตอร์ใหญ่ๆแบบนี้เลย สองดวงใหญ่ๆแบบนี้เลย และส่วนตรงนี้เป็นไฟวิ่งนะคะ เป็นตัว F ตรงนี้เขาจะเป็นตัว F นะคะ สีขาวเป็นไฟ Daytime Running Light นั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านข้างเรามีอะไรกันบ้าง ด้านข้างตรงนี้ใส่คิ้วล้อทรง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เข้ามา มาพร้อมกับไฟหรี่ทางด้านหน้า ตรงนี้นั่นเองนะคะ ส่วนตัวล้อตัวนี้เปลี่ยนล้อใหม่นะ ปกติล้อสปอร์ตเขาอยู่ที่ขอบ สิบแปด ตัวนี้มันขอบ ยี่สิบ ออฟเซ็ตลบ สี่สิบสี่ นะคะ จะมีความลึกเข้ามานิดหนึ่งนะคะ ตัวแม็กลูกค้าสามารถเลือกลายแม็กได้ เลือกยางได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นแม็กของออฟโรดจะลายแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวยางเป็นยางของเลนโซ่นะคะ ตัวนี้ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเอง ยก สอง นิ้ว เปลี่ยนปีกนกเป็นของ Profender ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปีกนกปรับองศาช่วยในระยะยาวเพื่อไม่ให้ตัวปีกนกกินหน้ายางนั่นเอง ส่วนทางด้านข้างมีอะไรกันบ้าง ตรงนี้บันไดข้างยังคงเป็นของสปอร์ตอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ ก็ติดตั้งฟิล์มกรองแสงนะคะ กันสาดเบ้ารองมือเปิด อันนี้แบบ clean clean นะ ไม่ได้ติดเข้ามานะคะ ด้านหลังติดสติกเกอร์เป็นลายของ Raptor นั่นเองนะคะ เป็นทรง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เลย ทรงเมกาแท้ๆนั่นเองนะคะ ส่วน roll bar ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็น roll bar ของ Hamer นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะ รุ่น Warrior นั่นเอง มาพร้อมสปอตไลท์สองดวงและไฟเบรกดวงที่สามทางด้านหลังนะคะ ส่วนทางด้านฝากระบะท้ายตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะ ถอดอันเก่าออกแล้วมาใส่อันใหม่เข้ามานะคะ จะมีความใหญ่เพราะว่าตัวเนี้ย body ข้างๆอ่ะเขาขยายขึ้นฝั่งละเจ็ดนิ้วขึ้นมานั่นเองนะ และตัวนี้ กันชนท้าย กันชนท้ายแบบ Raptor เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ของอเมริกาเลยนะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงหัวลูกบอลทางด้านนี้สามารถลากได้นะคะ ตัวนี้ยังคงกล้องถอยหลังไว้ที่เดิมนะคะ กล้องกล้องถอยหลังไว้ที่เดิม เปลี่ยนจุดนิดหน่อย กล้องยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มก็จะเป็นท่อคู่สองข้าง อันนี้จะเป็นท่อใหญ่ๆ เสียงกระหึ่มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในคันนี้ไฮไลท์มีด้านในอีก ด้านในคันนี้ลูกค้า อยากได้เบาะแบบ Raptor นะ เราก็สามารถทำให้ได้นะคะ ตัวนี้เป็นหุ้มหนังของ Raptor แท้เลยนะ ไม่ใช่เพียงเบาะคู่หน้าและคู่หลังนะคะ พวงมาลัยเราก็ทำเป็นของ Raptor ให้เช่นเดียวกันนะ คือลูกค้าอยากได้ทรง Raptor แท้ๆเราก็สามารถจัดให้ได้เลยนะคะ อยากได้แบบไหนอยากได้เบาะอย่างนี้ก็จัดให้ได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้เครื่องยนต์สปอร์ตนะคะอยู่ที่ สองพัน นะคะ single turbo แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถแบบนี้หล่อๆแบบนี้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยโทรหาตาวได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สาม เก้า หก สอง หก หรือทัก inbox มาหาตาวก็ได้นะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาวนิดหนึ่งวันนี้จบคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ